ไป training ตามที่ต่างๆ ดูปาร์ตี้ดูเป็นผู้ชายเจ้าสำราญนิยามคำว่า เพลย์บอย ให้ฟังหน่อย
ก็คงแบบมี คนห้อมล้อมเยอะ
อือฮะ
ประมาณนึงอะไรอย่างงี้มีคนคุยเยอะมีอะไรอย่างงี้แต่ต้องบอกว่าพี่
อือฮะ
โทษที่งานก่อนเลยนะ
อ่าฮะ
<laughs> งานผมมันเจอคนเยอะนี่โทษงานก่อนเลย
เจอคนเยอะ
เจอคนเยอะ
เออเพราะว่าภาพลักษณ์เราคือเราทำคลาสเราไปตามเรียนตามคลาสอยู่
เออมันก็ ใช่
YEC ไป training ตามที่ต่างๆ
เออ
ดูปาร์ตี้ดูเป็นผู้ชายเจ้าสำราญ
แต่สมมติว่าอย่างเราไปปาร์ตี้เนี่ยโอเคแน่นอน1,000,000%นะครับว่าเราไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องปาร์ตี้เราก็รู้จักคนได้อยู่ในสังคมดีๆได้ประมาณนี้เราโอเคกับการปาร์ตี้ในตอนนี้เพราะว่าเราว่าง
อืม อือฮะ
อันนี้คือข้อหนึ่งเออแล้วแบบโอเคมันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบสไตล์เดียวกันกินไวน์อะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้ซึ่งก็กลายเป็นว่าเราอ่ะก็ได้ไปรู้จักคนกลุ่มที่ชอบคล้ายเรา
อือฮะ
ในเวลาที่เราทำได้